เอาล่ะทุกคนนี่คือเกมที่ผมว่าจะลงวันนี้แหละ เพิ่งมาลงเนี่ย ผมขี้เกียจลงอยู่ด้วย ถ้าได้ยินเสียงน้องผมก็ช่างมันเถอะ น้องผมมันเล่น Strongest Battleground เกมนี้มันเป็นเกมที่ทำให้ผมหัวร้อนที่สุดจริงๆอ่ะ คือเล่นแต่ละด่านมันโคตรยาก ด่านนี้ผมยิ่งเกลียดอ่ะ โคตรยากเลย ลงไปลงไป ไปเก็บดาว อุ๊ยอุ๊ยเกมนี้มันก็สนุกอยู่ เฮ้ยแต่ว่าไม่สนุกตรงที่แบบมันเล่นยากอะชึบผมจะไม่ค่อยพูดนะ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูดอึบอุ้ยยังทันอยู่ ไปชนกว่าจะเสร็จด่านนี้อย่างยากโอ้เกลียดเกมนี้สุดละเดี๋ยวไม่ปิดเน็ตแล้วมันยังนี้อยู่เนี่ยเบรอข้ามโฆษณาไปเลยโอ้กันเปลี่ยนจากไซตามะเป็นอะไรดิเล่นไซตามะเหมือนเดิมนั่นแหละอ่ะเอาหมดแล้วอ๋อนี่ด่านต่อให้อยู่แต่ว่าต้อง unlock ว่ะมา unlock อ๋อมันเราต้องกด unlock เหรอวะไม่รู้ขึ้นไปเก็บดาวก่อนอึบหนึ่งสองเอาดาวมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าบูมเรียบร้อยจริงๆมันไม่ได้เป็นเกมที่ทำให้ผมหัวร้อนที่สุดหรอกแต่ว่าตอนผมอยู่โรงเรียนแล้วเลิกเรียนไปรอพ่อกับแม่หน้าโรงเรียนโอ้เป็นเกมปัญญาอ่อนรอพ่อกับแม่หน้าโรงเรียนผมเล่นเกมนี้รอโคตรหัวร้อนเลย มา เอาใหม่ บ้าเอ้ย มันจะไปฝั่งไหนดีวะ เออ มันก็หันไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย มันมีดาว มันมีดาว มันมีดาวไว้หลอกล่อใจ <laughs> เฮ้ย ถึงไหม ถึงไหม เฮ้ย อึ๊บ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อึ๊บ หนึ่ง สอง โอ้ย ลืมเก็บดาวอะไรวะ ไอ้น้อง โฆษณา The cringe game in my life
กวนตีนกูนี่หว่า
เฮ้ย ฟูอย่าพูดคำหยาบ
อ้าว ขอโทษ
น้องผมเล่นเกมสตรองเกตอยู่ มาอีกด่าน โอ้โห อันนี้มาเป็นคนเลย โอ้ย ดาวเต็มเลย โอ้ย อึ๊บ โอ้ ไม่ถึงอ่ะ จะเสร็จแล้วบรมันมีเกมนี้นะฮะ อย่าไปหาเล่น เพราะว่าเกมนี้มันเอาดาวมาหลอกล่อใจเรา แล้วทีนี้เราก็ตาย เบรอโคตร <sighs> โฆษณาครันครันช์อีกอะ เข้าใหม่ เข้าใหม่ โอ้ย Shopee
ย้ำ
โอ้โห <laughs> จะแทบมาโผล่ทุกเกมที่ตัวเล่นเลยนะ <laughs> แทบโผล่มาทุกเกมเลย <laughs> เฮ้ย ลงไปดิ เฮ้ย ลงไป วู้ เอ้ย เก็บดาวทัน Easy noob
เอาไอ้นี่ห้าวนี่หว่า
ไม่ถึงอะไรวะ เอาดาวนี้ก่อน กลับไปที่เดิม ไปตรงนี้ หนึ่ง โอ้ ไม่ได้ ช่างมันเถอะ เฮ้ย ลงไปดิ เกมจอก เกมกากไอ้น้อง โอ้โห เก็บดาวมา โอ้ย ช่องปัญญาอ่อนก็ลงคลิปอะไรนู่นนี่นั่นโคตร cringe เฮ้ย กระโดดออกดิ โอ้ย มันไม่เก็บดาวอะเนาะ หนึ่ง เอ้ย อึ๊บ โอ้ย ยาก ยาก อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นไป เก็บดาวมา ถึงแม้จะยากแต่ค่อยก็เล่นผ่าน เอาดาวมา ก็เจออะไรอะ Let us neighbor ฮ่าฮ่า สกิล เอ้ย new skill new skin unlock เฮ้ย มันกระจายออกมาด้วย เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีเลยดิ แต่ว่าอันดับแรกเราจะเพิ่งไปเก็บอีกอันหนึ่ง เพราะว่าดาวเรายังบ่ครบเลย โอ้ ชิบเป๋ง โอ้ แล้วดาว โอ้ cringe cringe ผมเป็นผู้ชายนะเฮ้ย ผมไม่เล่นแบบนี้หรอก โอ้ โคตร cringe โอเค เร็วๆ รีบผ่านไป ผมจะเล่นเกม เฮ้ย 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 ไอ้พวกโฆษณา cringe cringe ขึ้นไปแตะ เฮ้ย เอา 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 อะไรวะ เอาใหม่ โอ้ มันขึ้นอะไรอีกวะเนี่ย แตะ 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 ขึ้นไป อึบ เอา มันผลักดาวผมไปอะ มันผลักดาวผมไปอะ อะไรอะ คุณผลักดาวผมไปนะ คุณรู้ไหม เฮ้ย มันจะ แต่ว่าอันดับแรกเอาดาวผมมาก่อน ถึงไหม ถึงไหม ไม่ต้องเก็บดาวให้มันครบก็ได้ เล่นให้มันผ่านพอ